หมูกรอบมีอยู่
หมูกรอบเรียบร้อยแล้วโอเค
<laughs> ดีนะครับทุกคนว่ามาเช้าไม่งั้นไม่ได้กินหมูกรอบแน่นอน เดี๋ยว เมื่อกี้กูไม่ได้ขับ <laughs> สวัสดีครับทุกคนผมฟรุ้งป่วนกันนะครับผมดีใจมากๆนะครับที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ผมกำลังจะไป กินข้าวเช้าครับทุกคนแต่ว่าร้านที่จะไปวันนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเคยไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนั้นตอนนั้นนะครับที่ผมไปกินแล้วก็ถ่ายคลิปมันมืดฝนครับทุกคนดูแล้วมันรู้สึกซึมๆยังไงไม่รู้ครับก็เลย ลบคลิปนั้นทิ้งไปนะครับแต่ว่าวันนี้ครับทุกคนผมจะไปแก้มือ <laughs> เพราะว่าวันนี้ บรรยากาศดีพอสมควรครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันที่ร้านว่าจะมีอะไร กินบ้างครับทุกคนมันมีอาหารตามสั่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันที่ร้านเลยครับทุกคนไปเลย ถึงแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าลูกค้า เยอะนิดหน่อยครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง รถก็จอดนี่เลย
มาเอาพี่น้ำปลาลูก
ขี้ฝุ่น <laughs> เยอะมากเลยครับทุกคนตั้งแต่ไปเชียงรายมาก็ยังไม่ได้ล้างเลยครับ ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวค่อยสั่งเนาะ
Okay.
ข้าวผัดเนาะ
ครับ เอาข้าวผัดครับ ไม่ต้องใส่ผักครับ
ครับ
ผมเอากะเพราหมูกรอบพิเศษครับ แล้วก็ใส่ไข่เยอะมากเลยนะครับ
น้องเอา หมูเปื่อยกับ เนื้อเปื่อย บ่ต้องเผ็ดนะเจ้า
กะเพรานะลูกเนาะ
เจ้า
ได้แล้วนะครับทุกคนร้านนี้ก็จะมี หมูกรอบแล้วก็มีเนื้อเปื่อยด้วยนะครับทุกคนสามารถเอามาทำกะเพราด้วยก็ได้นะครับมีหมูเปื่อยด้วยเนื้อเปื่อยด้วยนะครับทุกคนก็ นะครับลุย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  กรอบมากเลยครับทุกคน หมูกรอบมากๆเลยทุกคน
Okay.
ดูไข่เยี่ยวม้าทุกคน นี่ เพียวๆเลยครับทุกคน นี่เติมน้ำปลาหน่อยครับทุกคนมัน ยังไม่สะใจ <laughs> มาครับทุกคนดูต่อเลยนี่ มีน้ำซุปด้วยนะครับทุกคนนี่ กลมกล่อมมากๆเลย ดูต่อลุย นี่
มาแล้วกัน เจ้าแม่เจ้า
ผมก็หมดแล้วนะครับทุกคนก็เหลือแค่นี้ แต่ว่าของ <laughs> ของลูกผมยังไม่หมดครับเดี๋ยวผมจัดการต่อ <laughs> มา สวยต่อเลยครับทุกคน ไป ลุยครับ ได้เยอะมากๆเลยครับทุกคน ฝากด้วยนะครับทุกคนร้านป้านายร้องธารนะครับทุกคนอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะได้นะครับทุกคนได้เยอะมากๆราคาก็ถูกด้วยนะครับทุกคน30 บาท35 บาทครับทุกคนว้าว ได้เยอะมากๆโคตรคุ้มเลยครับทุกคน ดูต่อ <laughs> แล้วครับทุกคนแต่ผมต้องจัดการต่อ มันเสียดายของครับ <laughs> ดีครับ ได้เยอะจุใจมากๆเลยครับทุกคน <laughs> โคตรอิ่มอ่ะ
ไปเลี้ยงกันเนอะไปเลี้ยงกันเนอะ
ลุยครับ เอาละครับทุกคนสุดท้ายแล้ว อิ่มมากเลยครับทุกคน 1 2ลุย
กินอันนี้บ่ลูก งานกระมงคนบ้านเปียงนะครับ
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไป จ่ายเงินกัน หมดแล้วอิ่มมากเลย <laughs> กี่บาทครับป้านาย
เจ้า อันนั้น70 100พอดีลูก100พอดีลูก
ร้อยพอดีลูก
เจ้า
มีเครื่องในไก่ด้วยเหรอครับ
มีกะ
มีอย่างห้องนะ
ก็มีไก่มีเครื่องในไก่
อ๋อหมูกรอบหมูกรอบมีก่อน
หมูกรอบเรียบร้อยแล้วโอเค
หมดดีนะครับทุกคนว่ามาเช้าไม่งั้นไม่ได้กินหมูกรอบแน่นอน100นะครับป้านายครับ
อ๋อ ครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับมาแล้วครับขอบคุณครับ
ับขอบคุณครับ ขอบคุณครับเด็กๆครับ
มาได้นะครับทุกคนร้านป้านายร้องธารนะครับไปเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าอิ่มแล้ว
ครับ ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
บาย
ครับ
เอาละครับทุกคนอิ่มเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ก็ป้าเขาให้ข้าวเยอะมากๆเลยนะครับข้าวของผมยังกินไม่หมดนะเหลือข้าวกับ ถั่วฝักยาวครับก็เหลือไว้นิดหน่อยก็ มากินของลูกต่อ <laughs> มาจัดการของลูกต่อนะครับเพราะว่าของลูกกินไม่หมดเพราะว่าป้าเขาให้เยอะมากๆเลยครับทุกคนก็ แวะได้นะครับทุกคนร้านป้านายร้องธารนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็ แวะได้ครับทุกคนเขาเปิดตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึงเย็นเลยครับทุกคนจนถึงเย็นเลยนะ
Okay.
ก็เอาครับไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเมื่อกี้กูไม่ได้ขับ <laughs> ไม่เป็นไรก็ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับก็อย่างน้อยๆก็กดไลค์ผมก็ได้เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับมีแต่คนดูไม่มีคนกดซับอ่ะทุกคน <laughs> ก็เอาละครับทุกคนผมฟรุ้งป่วนกันไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ